การสร้างบุญบารมีนั้น จะสร้างอย่างไร จึงเป็นการลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้บุญบารมีมากที่สุด จากบทพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เรื่อง วิธีสร้างบุญบารมี วิธีสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนา มีอยู่3ขั้นตอนคือ การให้ทาน การถือศีล และการเจริญภาวนา ที่นิยมเรียกกันว่า ทาน ศีล ภาวนา ซึ่งการทำทานนั้น เป็นการสร้างบุญที่ได้บุญน้อยที่สุด ไม่ว่าจะทำมากอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากไปกว่าการถือศีลไปได้ และการถือศีลนั้น แม้จะมากอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ฉะนั้น การเจริญภาวนานั้น จึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุด เพื่อความเข้าใจอันดี จึงขอชี้แจงการสร้างบุญบารมี ว่าจะสร้างอย่างไร จึงจะเป็นการลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้บุญบารมีมากที่สุดดังนี้ 1. การทำทาน
การทำทานได้แก่การสละทรัพย์สิ่งของสมบัติของตนที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่นโดยมุ่งหวังจะจุนเจือให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์และความสุขด้วยความมีเมตตาจิตของตน ทานที่ได้ทำไปนั้นจะทำให้ผู้ทำทานได้บุญมากหรือน้อยเพียงใดย่อมสุดแล้วแต่องค์ประกอบ3ประการ กล่าวคือองค์ประกอบข้อที่1วัตถุทานที่ให้ต้องบริสุทธิ์ องค์ประกอบข้อที่2เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์และองค์ประกอบข้อที่3เนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์
องค์ประกอบข้อที่1 วัตถุทานที่ให้ต้องบริสุทธิ์ วัตถุทานที่ให้ได้แก่สิ่งของทรัพย์สมบัติที่ตนได้สละให้เป็นทานนั่นเอง จะต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ ที่จะเป็นของบริสุทธิ์ได้ จะต้องเป็นสิ่งของที่ตนได้แสวงหาได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ในการประกอบอาชีพ ไม่ใช่ของที่ได้มาเพราะการเบียดเบียนผู้อื่น เช่น ได้มาโดยทุจริต หรือลักทรัพย์ ยักยอก ฉ้อโกง ปล้นทรัพย์ และชิงทรัพย์ องค์ประกอบข้อที่สอง เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ การให้ทานนั้น โดยจุดมุ่งหมายที่แท้จริงก็เพื่อขจัดความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียว ความหวงแหนหลงไหลในทรัพย์สมบัติของตน คือโลภกิเลส และเพื่อเป็นการสงเคราะห์ผู้อื่นให้ได้รับความสุขด้วยเมตตาธรรมของตน เจตนาในการทำทานให้บริสุทธิ์นั้น จะประกอบด้วยสามระยะคือ 1. ระยะก่อนที่จะให้ทาน ก่อนที่จะให้ทานก็มีจิตโสมนัสร่าเริงเบิกบานยินดีที่จะให้ทาน เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นให้ได้รับความสุข เพราะทรัพย์สินของตน 2. ระยะที่กำลังลงมือให้ทาน ระยะที่กำลังลงมือทำทานอยู่นั้นเองก็ทำใจให้มีโสมนัสร่าเริงยินดี และเบิกบานในทานที่ตนกำลังให้ผู้อื่น 3. ระยะหลังจากที่ได้ให้ทานไปแล้ว ครั้นเมื่อได้ทำทานไปแล้ว หลังจากนั้นก็ดี นานมาก็ดี เมื่อหวนคิดถึงทานที่ตนได้กระทำไปแล้วครั้งใด ก็มีจิตโสมนัสร่าเริงเบิกบานยินดีในทานนั้นๆ การทำทานอย่าได้เบียดเบียนตนเอง เช่น มีน้อยแต่ฝืนทำมากๆ จนเกินกำลังของตนที่จะทำได้ เมื่อได้ทำไปแล้ว ตนเองและสามี ภรรยาหรือบุตรต้องลำบากขาดแคลน เพราะไม่มีจะกินจะใช้ เช่นนี้ย่อมทำให้จิตเศร้าหมอง เจตนานั้นย่อมไม่บริสุทธิ์ ทานที่ได้ทำไปแล้วนั้น แม้วัตถุทานจะมาก หรือทำมาก ก็ย่อมได้บุญน้อย ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างที่ทำทานด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์คือ ตัวอย่างที่หนึ่ง ทำทานเพราะอยากได้ ทำเอาหน้า ทำอวดผู้อื่น ตัวอย่างที่สองทำทานด้วยความฝืนใจ ทำเสียไม่ได้ทำด้วยความเสียดายเช่นมีพวกพ้องมาเรี่ยไรตนเองไม่มีความศรัทธาแต่ก็ทำไป ตัวอย่างที่สามทำทานด้วยความโลภคือทำทานเพราะอยากได้นั่นอยากได้นี่ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำทาน100 บาทแต่ขอให้ร่ำรวยนับล้านขอให้ถูกสลากกินแบ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสมบัติสวรรค์หากชาติก่อนไม่เคยได้ทำบุญใส่บาตรฝากสวรรค์เอาไว้อยู่ๆจะมาขอเบิกในชาตินี้จะมีที่ไหนมาให้เบิก ผลหรืออานิสงส์ของการทำทานที่ครบองค์ประกอบ3ประการนั้น ย่อมมีผลให้ได้ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งเจตนาเอาไว้ล่วงหน้าก็ตามเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากเหตุ เมื่อทำเหตุครบถ้วนแล้วย่อมมีผลเกิดขึ้นตามมาเองเช่นเดียวกับปลูกต้นมะม่วงเมื่อรดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยไปตามธรรมดาเรื่อยไป แม้จะไม่อยากให้เจริญเติบโตและออกดอกออกผลในที่สุดต้นไม้นั้นก็จะต้องเจริญและผลิดอกออกผลตามมานั่นเอง องค์ประกอบข้อที่3เนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์ คำว่าเนื้อนาบุญในที่นี้ได้แก่บุคคลผู้ได้รับการทำทานของเรา เปรียบเหมือนกับการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกลงในพื้นนา แม้เมล็ดข้าวนั้นจะเป็นพันธุ์ดีที่พร้อมจะงอกเงยเปรียบได้กับวัตถุทานบริสุทธิ์ และผู้หว่านคือกสิกรก็มีเจตนาจะหว่านเพื่อทำนาให้เกิดผลิผลเป็นอาชีพเปรียบได้กับมีเจตนาบริสุทธิ์ แต่หากที่นานั้นเป็นที่ที่ไม่สม่ำเสมอกัน เมล็ดข้าวที่หว่านลงไปก็งอกเงยไม่เสมอกันโดยเมล็ดที่ตกไปในที่ดินดีปุ๋ยดีมีน้ำอุดมก็จะงอกเงยมีผลิตผลที่สมบูรณ์ส่วนเมล็ดที่ตกบนพื้นนาที่แห้งแล้งมีแต่กรวดกับทรายและขาดน้ำก็จะแห้งเหี่ยวหรือเฉาตายไป
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าแม้วัตถุทานจะบริสุทธิ์ดีเจตนาในการทำทานจะบริสุทธิ์ดีจะทำให้ทานนั้นมีผลมากหรือน้อยย่อมขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญเป็นลำดับต่อไปนี้คือ 1. ทำทานแก่สัตว์เดรัจฉาน แม้จะมากถึง100ครั้งก็ได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่มนุษย์แม้จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเลยก็ตามทั้งนี้เพราะสัตว์ย่อมมีบุญวาสนาบารมีน้อยกว่ามนุษย์และสัตว์ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี 2. ให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมวินัยแม้จะให้มากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 3. ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลแปดแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 4. ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลแปดแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานแก่ผู้ที่มีศีล10คือสามเณรในพุทธศาสนา แม้จะได้ถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 5. ถวายทานแก่สามเณรซึ่งมีศีล10แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานดังกล่าวแก่พระสมมุติสงฆ์ซึ่งมีศีลปาติโมกขสังวร227ข้อ 6. ถวายทานแก่พระสมมุติสงฆ์แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระโสดาบัน แม้จะได้ถวายทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม 7. ถวายทานแก่พระโสดาบันแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระสกิทาคามีแม้จะถวายทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม 8. ถวายทานแก่พระสกิทาคามีแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอนาคามีแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 9. ถวายทานแก่พระอนาคามีแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอรหันต์แม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 10. ถวายทานแก่พระอรหันต์แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 11. ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 12. ถวายทานแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะได้ถวายสังฆทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 13. การถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายวิหารทานแม้จะได้กระทำแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม วิหารทานได้แก่การสร้างหรือร่วมสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนศาลาโรงธรรมศาลาท่าน้ำศาลาที่พักอาศัยคนเดินทางอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน อันหนึ่งการสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์หรือสิ่งที่ประชาชนใช้ร่วมกันแม้จะไม่เกี่ยวกับกิจในพระพุทธศาสนาเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนบ่อน้ำแท้งน้ำศาลาป้ายรถยนต์โดยสารประจำทางสุสานเมรุเผาศพก็ได้บุญมากในทำนองเดียวกัน 14. การถวายวิหารทานแม้จะมากถึง100ครั้งหรือ100หลังก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ธรรมทานแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้ธรรมทานคือการเทศน์การสอนธรรมะให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ให้ได้รู้ที่รู้อยู่แล้วให้รู้ยิ่งยิ่งขึ้นให้ได้เข้าใจในมรรคผลนิพพานให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิชักจูงผู้คนให้เข้าปฏิบัติธรรมรวมตลอดถึงการพิมพ์การแจกหนังสือธรรมะ 15. การให้ธรรมทานแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทานแม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธไม่อาฆาตจองเวรไม่พยาบาทคิดร้ายผู้อื่นแม้แต่ศัตรูซึ่งจะได้บุญกุศลแรงและสูงมากในฝ่ายทานเพราะเป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อละโทสะกิเลสและเป็นการเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม อันเป็นพรหมวิหารข้อหนึ่งในพรหมวิหารสี่ให้เกิดขึ้น อันพรหมวิหารสี่นั้นเป็นคุณธรรมที่เป็นองค์ธรรมของโยคีบุคคลที่บำเพ็ญฌานและวิปัสสนา ผู้ที่ทรงพรหมวิหารสี่ย่อมได้เป็นผู้ทรงฌานซึ่งเมื่อเมตตาพรหมวิหารธรรมได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อใดก็ย่อมละเสียได้ซึ่งพยาบาท ผู้นั้นจึงสามารถให้อภัยทานได้การให้อภัยทานจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและยากเย็นจึงจัดเป็นทานที่สูงกว่าการให้ทานทั้งปวงอย่างไรก็ตามการให้อภัยทานแม้จะมากเพียงใดแม้จะชนะการให้ทานอื่นๆทั้งมวลผลบุญนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าฝ่ายศีลเพราะเป็นการบำเพ็ญบารมีคนละขั้นต่างกัน
2. การรักษาศีล ศีลนั้นแปลว่าปกติ คือสิ่งหรือกติกาที่บุคคลจะต้องระวังรักษาตามเพศและฐานะ ศีลนั้นมีหลายระดับก็คือ ศีลห้า ศีลแปด ศีล10 และศีล227 ข้อ การรักษาศีลเป็นการเพียรพยายามเพื่อระงับโทษทางกายและวาจา อันเป็นเพียงกิเลสหยาบมิให้กำเริบขึ้น และเป็นการบำเพ็ญบุญบารมีที่สูงขึ้นกว่าการให้ทาน ทั้งในการถือศีลด้วยกันเอง ก็ยังได้บุญมากและน้อยต่างกัน ตามลำดับดังนี้ 1. การให้อภัยทาน แม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลห้า แม้จะได้ถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม 2. การถือศีลห้า แม้จะมากถึง100 ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลแปด แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม 3. การถือศีลแปด แม้จะมากถึง100 ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีล10คือการบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม 4. การที่ได้บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แล้วรักษาศีล10ไม่ให้ขาด ไม่ด่างพร้อย แม้จะนานถึง100 ปี ก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา มีศีลปาติโมกข์227 ข้อแม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม ฉะนั้น ในฝ่ายศีลแล้ว การที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ได้บุญบารมีมากสุด เพราะเป็นเนกขัมมบารมีในบารมี10 ทิศ ซึ่งเป็นการออกจากกาม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติธรรมขั้นสูงสูง อานิสงส์ของศีลจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆตามระดับและประเภทของศีลที่รักษา อย่างไรก็ตามการรักษาศีลจะได้บุญน้อยกว่าการภาวนา เพราะการภาวนานั้นเป็นการรักษาใจ รักษาจิต และซักฟอกจิตให้เบาบาง หรือหมดกิเลส 3. การภาวนา การเจริญภาวนานั้นเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงสุดในพระพุทธศาสนา จัดได้ว่าเป็นแก่นแท้และสูงกว่าฝ่ายศีลมากนัก การเจริญภาวนานั้นมีสองอย่างคือ 1. สมถภาวนา คือการทำสมาธิ และ 2. วิปัสสนาภาวนา คือการเจริญวิปัสสนา ซึ่งสามารถแยกอธิบายได้ดังนี้ 1. สมถภาวนา หรือการทำสมาธิ ได้แก่การทำจิตใจให้เป็นสมาธิเป็นฌาน ซึ่งก็คือการทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงบัญญัติแบบอย่างเอาไว้ 40 ประการ เรียกว่ากรรมฐาน 40 แต่ว่าไม่ว่าจะเลือกปฏิบัติด้วยวิธีใดก็ตาม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาศีลให้ครบถ้วนบริบูรณ์ตามเพศของตนเสียก่อน คือ หากเป็นฆราวาสก็จะต้องรักษาศีล 5เป็นอย่างน้อย หากเป็นสามเณรก็ต้องรักษาศีล 10 หากเป็นพระก็ต้องรักษาศีลปาติโมกข์227 ข้อให้บริบูรณ์ไม่ขาด อานิสงส์ของสมาธินั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า แม้จะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ รักษาศีล 227 ข้อไม่เคยขาดไม่ด่างพร้อยมานานถึง100 ปี ก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิเพียงทำให้จิตสงบ นานเพียงชั่วไก่กระพือปีกช้างกระดิกหู คำว่าจิตสงบในที่นี้หมายถึง จิตที่เป็นอารมณ์เดียวเพียงชั่ววูบที่พระท่านเรียกว่า คณิกะสมาธิ ผู้ใดจิตทรงอารมณ์อยู่ในขั้นคณิกะสมาธิแล้ว บังเอิญตายลงในขณะนั้น อานิสงส์นี้จะส่งผลให้บังเกิดในเทวโลกชั้นหนึ่ง คือ ชั้นจาตุมหาราชิกา หากจิตยึดในไตรสรณคม คือ มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดด้วยแล้ว ก็จะเป็นเทวดาชั้นที่สอง คือดาวดึงส์ การทำสมาธิเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ลงทุนน้อยที่สุด เพราะไม่ได้เสียเงินเสียทอง ไม่ได้เหนื่อยยากแบกหามแต่ประการใด เพียงแค่คอยระวังสติ คุ้มครองจิต มิให้แส่สายไปสู่อารมณ์อื่นๆ โดยให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้น 2. วิปัสสนาภาวนาหรือการเจริญปัญญา เมื่อจิตของผู้บำเพ็ญตั้งมั่นในสมาธิจนมีกำลังดีแล้ว เช่น อยู่ในระดับฌานต่างๆ ซึ่งจะเป็นฌานในระดับใดก็ได้ แม้แต่อยู่เพียงแค่อุปจารสมาธิ จิตของผู้บำเพ็ญเพียรก็ย่อมมีกำลัง และอยู่ในสภาพที่นุ่มนวล ควรแก่การเจริญวิปัสสนาต่อไปได้ อารมณ์ของวิปัสสนานั้นแตกต่างไปจากอารมณ์ของสมาธิ เพราะสมาธินั้นมุ่งให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์เดียว แน่นิ่งอยู่เช่นนั้น ไม่คิดถึงอะไร แต่วิปัสสนาไม่ใช่ตั้งจิตมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนิ่งอยู่เช่นนั้น แต่เป็นจิตที่คิดและใคร่ครวญหาเหตุและผลในสภาวะธรรมต่างๆ และสิ่งที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้นมีแต่เพียงอย่างเดียวคือขันธ์ห้า ซึ่งนิยมเรียกกันว่า รูป นาม โดยมีรูปหนึ่งส่วน นามสี่ส่วน คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันสภาวธรรมทั้งหลาย ซึ่งได้แก่ขันธ์ห้านั้น ล้วนแต่มีอาการเป็นพระไตรลักษณ์คือ เป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา โดย 1. อนิจจัง คือความไม่เที่ยง สรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ รูปกายของเราล้วนแต่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อมีเกิดขึ้น ก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น ไม่อาจให้ตั้งมั่นอยู่ในสภาพเดิมได้ เช่น คนและสัตว์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีการเจริญเติบโตเป็นหนุ่มสาว และเฒ่าแก่จนตายไปในที่สุด ไม่มีเว้นไปได้ทุกผู้คน แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ทั้งพรหมและเทวดาก็เช่นกัน 2. ทุกขัง ได้แก่ สภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกขังในที่นี้มิได้หมายความเพียงแต่เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจเท่านั้น แต่การทุกข์กายทุกข์ใจก็เป็นลักษณะส่วนหนึ่งของทุกขังในที่นี้ สรรพสิ่งทั้งหลาย อันเป็นสังขารธรรม เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อาจที่จะทนตั้งมั่นอยู่ในภาพนั้นได้ตลอดไป ไม่อาจทรงตัวและจะต้องเปลี่ยนแปลงไป เพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น เมื่อได้เกิดมาเป็นเด็ก จะให้ทรงสภาพเป็นเด็กๆตลอดไปก็หาได้ไม่ จะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นหนุ่มและสาว แล้วก็เฒ่าแก่จนในที่สุดและต้องตายไป แม้แต่ขันธ์ที่เป็นนามธรรมอันได้แก่เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ก็ไม่มีสภาพทรงตัวเช่นเดียวกัน เช่นขันธ์ที่เรียกว่าเวทนาอันได้แก่ความทุกข์กายทุกข์ใจและความไม่สุขไม่ทุกข์ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ดังกล่าวแล้วจะให้ทรงอารมณ์นั้นต่อไปตลอดย่อมไม่ได้นานไปอารมณ์เช่นนั้นหรือเวทนาเช่นนั้นก็ค่อยๆจางไปแล้วเกิดอารมณ์ใหม่ขึ้นมาแทน 3. อนัตตาได้แก่ ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่สิ่งของ โดยสรรพสัตว์ทั้งหลายอันเนื่องมาจากการปรุงแต่ง ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ล้วนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเช่นรูปขันธ์ย่อมประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆมาประชุมร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นหน่วยชีวิตเล็กๆซึ่งเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าเซลล์แล้วเซลล์เหล่านั้นก็มาประชุมรวมกันเป็นรูปใหญ่ขึ้นจนเป็นรูปกายของคนและสัตว์ ซึ่งพระท่านรวมเรียกหยาบๆว่าเป็นธาตุสี่มาประชุมกัน โดยส่วนที่เป็นของแข็งมีความหนักแน่นเช่นเนื้อกระดูก เรียกว่าธาตุดินส่วนที่เป็นของเหลว เช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำดีน้ำปัสสาวะน้ำไขข้อน้ำมูกรวมเรียกว่าธาตุน้ำ ส่วนสิ่งที่ให้เกิดพลังงานและอุณหภูมิในร่างกายเช่นความร้อนความเย็นเรียกว่าธาตุไฟ ส่วนธรรมชาติที่ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวความตั้งมั่นความเคร่งความตึงและบรรดาสิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาในร่างกายเรียกว่าธาตุลม ต่อไปคืออารมณ์ของวิปัสสนานั้น อารมณ์ของวิปัสสนาจะเป็นอารมณ์ที่ใคร่ครวญหาเหตุและผลในสังขารธรรมทั้งหลายจนรู้แจ้งเห็นจริงว่าเป็นพระไตรลักษณ์คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และเมื่อใดที่จิตพร้อมยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเรียกว่าจิตกระแสธรรมตัดกิเลสได้ ปัญญาที่จะเห็นสภาพความเป็นจริงดังกล่าวไม่ใช่แต่เพียงปัญญาที่นึกคิดและคาดหมายเอาเท่านั้น แต่ย่อมมีตาวิเศษหรือตาในที่พระท่านเรียกว่าญาณทัศนะ ซึ่งเห็นเป็นจริงเช่นนั้นจริงๆ ซึ่งจิตที่ได้ผ่านการอบรมสมาธิจนมีกำลังดีแล้ว ย่อมมีพลังให้เกิดญาณทัศนะ หรือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงดังกล่าว ได้เรียกกันว่า สมาธิอบรมปัญญา คือสมาธิทำให้วิปัสสนาญาณเกิดขึ้น เมื่อวิปัสสนาญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถ่ายถอนกิเลสให้เบาบางลง จิตย่อมจะเบาและใสสะอาด บางจากกิเลสทั้งหลายไปตามลำดับ สมาธิจิตก็จะยิ่งก้าวหน้าและตั้งมั่นยิ่งยิ่งขึ้นอีก เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ ฉะนั้นทั้งสมาธิและวิปัสสนาจึงเป็นทั้งเหตุและผลของกันและกัน และอุปการะซึ่งกันและกัน
ฉะนั้นการที่จะเจริญวิปัสสนาภาวนาได้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำสมาธิให้ได้เสียก่อน หากทำสมาธิยังไม่ได้ก็ไม่มีทางที่จะเกิดวิปัสสนาปัญญาขึ้น สมาธิจึงเป็นเพียงบันไดขั้นต้นที่จะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาปัญญาเท่านั้น ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดแม้จะทำสมาธิจนจิตเป็นฌานได้นานถึง100 ปีและไม่เสื่อม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่มองเห็นความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายอันเนื่องมาจากการปรุงแต่งล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม
ดังนี้จะเห็นได้ว่าวิปัสสนาภาวนานั้นเป็นสุดยอดของการสร้าง